สวัสดีค่ะอยู่กับทิพวารีราชินีพระจันทร์ค่ะดูดวงกับ channel ตำหนักดวงนะคะแล้วก็ในรอบสัปดาห์นี้นะคะจะอยู่ระหว่างวันที่ 19-25 กรกฎาคมค่ะพุทธศักราช 2563 ค่ะ คลิปนี้เป็นของชาวราศีธนูค่ะคือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีธนูหรือผู้ที่เกิดระหว่าง 16 ธันวาคมถึง 13 มกราคมนะคะอ้นสับไพ่ด้วยมือซ้ายเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามา พยากรณ์นะคะดวงในรอบสัปดาห์นี้กันนะคะ ตอนนี้เนี่ยจะดูในเรื่องของการเงินและการงานของชาวธนูก่อนนะคะ อันดับแรกนะ ไพ่ใบแรกเลยนะคะออกมาเป็นไพ่เฮโรแฟนต์นะคะซึ่งนะก็พอดีกันนะกับที่รอบสัปดาห์นี้นะคะที่เราดูอยู่เนี่ยเดี๋ยวดาวพฤหัสนะจะย้อน กลับเข้ามาทับลักษณ์ของชาวราศีธนูดังเดิมคือเมื่อก่อนเขาก็เคยทับลักษณ์อยู่ตรงนี้แหละนะแล้วเขาก็เดินไปที่อื่นตอนนี้กลับมาอยู่ที่เดิมละนะคะ มี เฮโรแฟนต์นะคะมี ราชินีดาบนะคะ6ดาบนะแล้วก็9เหรียญค่ะ มี7เหรียญค่ะแล้วก็บทสรุปสุดท้ายนะคะได้1เหรียญนะคะอันนี้เนี่ยพอ ภาพไพ่ออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยอ้นมาพูดถึงเรื่องของไพ่เฮโรแฟนต์นะซึ่งเป็นภาพไพ่ใบแรกก่อนเลยแล้วกันนะคะว่าเมื่อกี้นี้พูดค้างเอาไว้เนาะว่าดาวพฤหัสเนี่ยมัน มาทับลัคน์นะคะของชาวธนูนะคะดังนั้นค่ะวันนี้เนี่ยพอดาวพฤหัสทับลัคน์พฤหัสหมายถึงครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ด้วยนะ แต่รวมๆแล้วดาวพฤหัสก็ให้คุณในเรื่องของสติปัญญานะคะเรื่องความรู้ การเรียนการสอนการถ่ายทอดนะคะดังนั้นวันนี้เนี่ยชาวธนูเนี่ยจึงเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับนะผู้ให้ก็คือให้ความรู้ถ่ายทอดความรู้บอกกล่าวส่งต่อความรู้ของเราไปนะคะผู้รับก็คือต้องแสวงหาความรู้ใหม่ๆวิธีการใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อที่จะเอามาใช้กับงานให้ได้นั่นเองทีนี้นะคะพอเวลาดาวพฤหัสมาเนี่ย มันไม่ได้มาดวงเดียวนะ อันนี้พูดถึงดวงดาวที่มันโคจรอยู่ด้วยเพราะว่าที่พูดเนี่ยเพราะว่า มันเข้ามาทับลักษณ์ชาวราศีธนู แล้วก็ไพ่ก็เปิดมาเนี่ยพอดิบพอดีได้ไพ่ประจำตัวได้ไพ่พระพฤหัสนะคะเวลามามันเอาดาวเสาร์มาด้วย ดาวเสาร์ก็มาอยู่ทับลัคน์เหมือนกันค่ะดาวเสาร์เนี่ยเป็นประธานฝ่ายบาปประเคราะห์นะทีนี้เนี่ยพอเวลาจะดีก็ดีไม่สุดนะเจ้าดาวเสาร์เนี่ยมันก็มักจะมีเรื่องเครียดมีเรื่องเศร้ามีเรื่องความทุกข์อึดอัด นะคะเข้ามาอยู่บางประการแต่อ้นว่าทุกข์อึดอัดเครียดนะแต่ก็จัดการได้มันก็ไม่ได้ถ้าดูในไพ่นะคุณจัดการได้ดีเพราะว่า พฤหัสไม่เสียพฤหัสเขาเข้มแข็งกว่านะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของราหูที่เล็งลักมาราหูเล็งลักมีดาวเสาร์รออยู่นะคะดีไม่ดีนะชาวธนูจะได้โชคได้ลาภซะด้วยซ้ำนะคะชาวธนูหลายคนอาจจะได้โชคลาภด้วยซ้ำนะคะก็จึงมองว่าภาพรวมแล้วเนี่ยนะคะค่อนข้างดีนะแต่ว่าจะดีจะกระจ่างโปร่งใสเนี่ยไปด้วยเรื่องของปัญญาเรื่องของความรู้นั่นเองนะคะสิ่งที่แปลนไว้คิดเอาไว้ จะมีหนทางที่จะสำเร็จ ได้มากเลยนะคะได้พัฒนางานได้ต่อยอดได้ ผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะ Hierophant อีกความหมายหนึ่งก็คือผู้ใหญ่นะคะถ้าเกิดว่าคุณเข้าหากูรูเข้าหาผู้รู้เฉพาะทางเฉพาะเรื่องนะคะ จริงๆแล้วจะบอกว่าจะลงคอร์สเรียนอะไรก็ได้นะคือความคิดสมองมันเปิดเจิดจรัสกระจ่างใสแล้วจะลงคอร์สเรียนอะไรก็ได้ แต่สิ่งที่อ้นอยากจะแนะนำก็คือ อะไรที่มันอยู่ในงานของคุณแล้วมันจะพัฒนางานให้ต่อยอดแล้วสำเร็จรุ่งเรืองไปได้คุณต้องมองดูคนที่เขาสำเร็จไปก่อนแล้วนะคะขอคำแนะนำจากคนที่ทำมาแล้วแล้วสำเร็จมาก่อนแล้วจะได้รู้ว่าจุดอ่อนของคุณมันอยู่ตรงไหนวันนี้จุดอ่อนไม่ได้อยู่ตรงเงินนะ เงินหรือทรัพยากรมีมากพอที่จะผลักดันงานที่คุณคิดอะให้ลุล่วงสำเร็จไปได้ด้วยดี สิ่งที่ยังขาดอยู่คือความรู้บางอย่าง หรือทัศนคติของคนบางคนที่มันแบบเป็นศัตรูขัดขวางการทำงานนะคะ ถ้าคุณเป็นเพศชายนะวันนี้ก็ต้องต่อสู้ต่อกรกันกับความคิดของเพศหญิงนะเขาบอกว่าผู้ชายนี่มันจะเถียงผู้หญิงไม่รอดนะเถียงผู้หญิงแล้วสู้ไม่ค่อยได้นะคะเรื่องคำพูดเนี่ยผู้หญิงจะเหนือกว่านะคะแต่วันนี้ถ้าคุณเป็นเพศหญิงคุณมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจโดยเรื่องบางเรื่องอาจจะมีความคิดเห็นไม่ลงรอยหรือขัดแย้งบ้างกับเจ้านายนะคะในที่สุดถามว่าผลตรงนี้จะออกมาเป็นยังไงถ้าเกิดว่าตัดสินใจอะไรบางอย่างลงไปนะคะขอให้คุยกับผู้ใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะแม้ว่าจะมีความเห็นบางอย่างที่ไม่ลงรอยแต่วันนี้เจ้านายไม่ได้อยู่ในฐานะศัตรู อย่ามองเจ้านายเป็นศัตรูนะคะเพราะว่าผลผลิตอะไรต่างๆที่เราทำนะคะฝีมือการทำงานที่เรากำลังจะโชว์กำลังจะแสดงออกไป เป็นประโยชน์กับเจ้านายด้วยกันอยู่แล้วทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะให้มองในเรื่องของประโยชน์ส่วนรวมให้มากนะคะทีนี้1ดาบเนี่ยหมายถึงว่า อ้นถึงได้ทายว่าการงานใดๆเนี่ยมันจะได้ขับเคลื่อนไปได้สำเร็จนะคะมีเงินทุนรออยู่ข้างหน้ามีนายทุนมีผู้ผลักดันนะคะดูออกจะ ขัดแย้งกับสภาพเศรษฐกิจตอนนี้นะแต่ชาวธนูทำได้นะแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะคะมีความอุตสาหะเพียรพยายามทำในสิ่งนั้นน่ะสิ่งที่ตนชำนาญอย่างไม่ล้มเลิกนะคะแล้วก็ หลายคนก็อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยเพราะ Hierophant มาเนี่ยจะดีเกี่ยวกับเรื่องของ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง1ดาบ ก็อดทนฝ่าฟันเติมแรงไฟแรงขยันอีกนิดเดียวก็ประสบความสำเร็จแล้วนะคะเราจะเห็นว่าปลายดาบมันแทงทะลุมงกุฎไปนะแสดงว่ามันทะลุแสดงว่ามันสำเร็จอะสำเร็จได้ด้วยปัญญาด้วยนะคะ สิ่งที่คิดที่แปลนเอาไว้เดินต่อได้เลยทำต่อได้เลยบางเรื่องแปลนเอาไว้มาตั้งนานแล้วแต่ว่า คุณรอดูสภาพเศรษฐกิจผู้ใหญ่เขายังไม่ได้ตัดสินใจเพราะเขารอดูสถานการณ์อะไรบางอย่างสัปดาห์นี้ ไอ้เรื่องที่คุยกันเก่าๆค้างๆเอาไว้จะได้มาสารงานต่อทำต่อและสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีด้วยปัญญาของคุณมีศัตรูคู่แข่งอุปสรรคอยู่บ้างแต่ก็เล็กน้อยเป็นศัตรูที่คุณรับมือได้สู้ไหวมีชัยชนะค่ะอันนี้ก็คือเรื่องของการเงินการงานของชาวราศีธนูเนาะ เงินทองจะงอกเงยดีนะคะใครที่ รองานอยู่ตกงานมาถามว่าจะได้งานไหมนะคะถ้าผู้ใหญ่หรือเจ้าของเขาเป็นคนสัมภาษณ์คุณเองมีโอกาสสูงมากเลยที่จะได้งานนะคะ ต่อมานะคะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของความรักกันบ้าง ได้8ถ้วยมานะคะ2ดาบ3เหรียญค่ะ1ถ้วยนะคะ Emperor ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะได้ The Lover มานะคะ ปกติไพ่ The Lover นี่มันจะขึ้นมาในลักษณะที่ว่ามีเรื่องรักซ้อนมีเรื่องพัวพันเรื่องชู้สาวปริมาณความรักที่มันมากเกินไปอะไรพวกนี้นะ The Lover มันจะขึ้นนะคะ ในชาวราศีธนูเนี่ยอ้นจะบอกว่ามันจะมีเหตุการณ์วุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะหลายคนเนี่ยจะถ้าเกิดว่าเล็งเอาไว้ว่าจะประกอบธุรกิจการงานอะไรบางอย่างกับคู่ครองคนรักคือ ออกจากงานมานะคะหรือกำลังจะตั้งต้นงานอดิเรกใหม่ อยากจะทำธุรกิจอะไรใหม่ๆคุณจะต้องแมทกันนะร่วมกันกับคู่ครองคนรักนะคะมันถึงจะไปได้สวยนะแล้วก็จะมีญาติข้างแฟนหรือญาติข้างเรานี่แหละนะที่เป็นผู้ใหญ่ที่เป็นญาตินะภายในบ้านนะคะสนับสนุนผลักดันอยู่บางทีอาจจะได้เงินกงสีได้เงิน ของครอบครัวอะไรบางอย่างมาอาจจะได้ไปกู้ไปขอหยิบยืมญาติของตัวเองมาเพื่อที่จะผลักดันธุรกิจนะคะซึ่งถ้าหากว่าจะเริ่มผลักดันธุรกิจในรอบสัปดาห์นี้ก็เป็นไปได้ด้วยดีแต่ต้องทำกับแฟนนะคะต้องทำกับคนรัก ทีนี้ในเรื่องของความรักเองนะกลายเป็นว่าเราใช้ Sixth Sense ใช้ลางสังหรณ์มากจนเกินไปในการจับผิดแฟนนะคะทีนี้พอเวลาแบบใช้มากจนเกินไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเรื่องของความระแวงความคิดไปเองหลักฐานจับไม่ได้คาหนังคาเขาเนาะทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายใจเกิดขึ้นนะคะ The Lover ส่วนใหญ่แล้วนะ 70% ขึ้นไปมักจะมีรักซ้อนนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าวันนี้ใครมีรักซ้อนแก้ปัญหาค่ะเพราะว่า มันไม่มีวิธีการแก้เคล็ดสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาอะไรหรอกเพราะว่าถ้าเกิดเราเป็นฝ่ายมีรักซ้อนซะเองนะคะเลือกสักทางหนึ่งนะคะเลือกสักทางหนึ่งเดี๋ยวจะได้ตัดใจให้เสร็จลุล่วงกันไปสักทางหนึ่งนะคะ พอเลือกสักทางหนึ่งแล้วเนี่ย มันจะ สุดท้ายล้างไพ่ไปเลยเขาเรียกว่าไม่ ต้องเลือกแบบกล้าได้กล้าเสียนะคะไม่มีใครอยู่กับเราเลยก็ต้องจำใจที่จะต้องให้มันเป็นไปแบบนั้นนะคะต้องเดินออกมาจากความทุกข์ความสับสนความกังวลใจให้ได้ก่อนนะคะสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆความชื่นใจใหม่ๆจึงจะเกิดขึ้นนะคะไม่อย่างนั้นถ่วงรั้งกันไปหมดนะคะและความรักที่วุ่นวายยุ่งเหยิงสับสนมันจะไปพัวพันถึงเรื่องของการงานไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ทำอะไรก็ให้ชัดเจนนะคะให้มีความชัดเจนเป็นหลักนั่นเองนะแล้วก็ ถ้าหากว่าหวังไว้นะเราอาจจะมีความบาดเจ็บในอดีตแต่หนหลังอะไรก็แล้วแต่ละนะคะขอให้ลืมมันไปขอให้ทิ้งมันไปนะคะเริ่มต้นใหม่ด้วยใจที่สดชื่นแล้วก็ไม่เปรียบเทียบ คู่ครองคนรักของเรากับคนเก่าๆที่ผ่านมานะคะอีกประการหนึ่งใครโสดสนิทเลยอาจจะได้พบเจอกับคู่ครองคนรักนะคะอาจจะได้พบเนื้อคู่เป็นชาวต่างชาติในสัปดาห์นี้ค่ะหมดลงแล้วนะคะถ้าชื่นชอบถูกใจอ้นฝากไว้ด้วยกับ เพจนะคะมี channel เนี้ยที่เราดูกันอยู่นี้นะคะชื่อว่า channel ตำหนักดวงนะกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเอาไว้นะคะทุกสัปดาห์เขาก็จะเตือนว่าถึงเวลาดูดวงฟรีแล้วนะคะใน YouTube นะคะแล้วก็ติดตามข่าวสารอ้นได้ที่เพจทิพวารีราชินีพระจันทร์นะคะมีคอร์สดูดวงซึ่งเดี๋ยวกำลังจะปิดคอร์สแล้วเร็วๆนี้นะคะแล้วก็ใครอยากที่จะตรวจสอบดวงชะตากับอ้น1ชั่วโมงเต็มๆนะคะ add ไลน์มาได้ที่ ID Line Emmy Beauty ค่ะ EMMYBEAUTY นะคะคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะโชคดีมีความสุขทุกคนสวัสดีค่ะ